สวัสดีค่ะพบกับช่อง Kristina Go On นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ พามาชมบรรยากาศไร่นาสวนผสมของพ่อผู้ใหญ่อาลีสิงห์ทองนะคะผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองวัวเอนนะคะ แกก็ขุดสระไว้หลายหลายอันเนาะขุดบ่อไว้หลายอันเนาะแล้วก็เลี้ยงงัวงัวหลายตัวนะสามสี่ห้าหกตัวปลูกขุดบ่อปลาเนาะนี่ก็บ่อปลาบ่อน้ำไว้เลี้ยงหมูเนาะมีเลี้ยงหมูเลี้ยงงัวปลูกอ้อยปลูกข่าตะไคร้เนาะปลูกต้นไม้หลายๆอย่าง เป็นตาอยู่เด้เนี่ย เป็นตามาพักผ่อนปลูกไว้กินเองเนาะค่ะเนาะบ่อปลาสุกไปดอกต้มเขียดหิวข้าวแล้วถ่ายคลิปนะลงไปลง YouTube กันในเฮียนหลังหน่อยเฮียนหน่อยพยาบาล <laughs> เลี้ยงนกพร้อมโอ้เลี้ยงหลายอย่างถ่ายคลิปบ่หันไหมสวัสดีค่ะพ่อผู้ใหญ่สวัสดีค่ะ
<laughs> ต้มเขียดจะนาน้อย
ต้มเขียดตะนาน้อย <laughs> ผู้ใหญ่บ้านเฮ้ยผู้เมียไปสอนต้มเขียดตะนาน้อยพะนะพี่น้องชีวิตพอเพียงเนาะช่วงโควิดเนาะต้องกักตัว เก็บตัวกักตัวหากินนี่สอนในน้ำมีปลาในนาไม่ข้าวเดี๋ยวมันเก็บเตาต้มเขียดตะนาหน่อยหน้าผู้ใหญ่บ้านนี่ค่ะเนี่ยผู้ใหญ่อาลีสิงห์ทองปีหน้าก็เกษียณแล้วให้ข่อยลงพยาบาลแทนบ่นว่ะนี่คอกงัวเรากลางมุ้งอย่างนี้เลยนอนหน้าแม่งขี้งัวปลูกอีหยังบ่นี่ปลูกแต่หญ้าตินี่บ่ปลูกอ้อยแม่นบ่เจ้าอัดไปเฟียงคือบ่ไปแก่เฟียงแต่ละไก่ตอกไก่ง่วงขอกไก่ไก่ง่วงหลายๆหันไปใส่มันไก่ตอกโอ้ยน้ำไว้ถ้าไก่เนาะโอ้บุญแม่ไก่ไก่ตอกน้อยพื้นที่กว้างขวางนะคะเนาะนี่เราก็สิปลูกหญ้าไว้ถ้างัวเราตั้งแต่เราก็ปลูกอ้อยโอ้ยไก่งวงฝูงไก่งวงไก่ตอกน้อยพาชมบรรยากาศเนาะมีไก่บ้านกี่เป็ดเราก็เลี้ยงในเป็ดปักกิ่งรถไถก็มีกกขามใหญ่กกขามใหญ่ตัวนี้ว่าเพิ่นฮอดร้อยปีแล้วบ่เนี่ยเฮียนน้อย หมูเลี้ยงจากตัวเนาะไปเบิ่งหมูพยาบาลบ่ฮุงแล้วกับมีหน่วยโอ้ปลูกบักฮุงมีหน่วยเสียตัวนี้เอ็ดเต็ก ต้นพะยูงนะคะต้นพะยูงมีเยอะเลยนะคะเนี่ย ถังกักเก็บน้ำเนาะ นี่ค่ะ หมูเราก็เลยจะจักตัวแล้วหมู คอกหมูพยาบาลเนาะ นี่ค่ะไรหน้าส่วนผสมเนาะปลูกผักปลูก เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมู ชีวิตวิถีบ้านนอก ความเป็นอยู่บ้านนอกฮะโตโต้ น่าอยู่เด้อค่ะเนาะ ถ้าชิถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เลยเด้อค่ะอย่าลืมกด Subscribe ให้นำเลยเด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องเนาะค่ะเนาะ ฝากกดติดตามนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็แชร์ออกไปนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้ซ้ำนี่แหละค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่